ที่ได้มีปาท่องโก๋แช่แข็งขายด้วยนะครับนี่ น้ำหอม ขวดละสองร้อยนะ นั่นแหละหลายอย่างเลย โอเคครับแล้ววันนี้ก็เข้าเมืองนะ ที่นี่ก็จะเป็นฝั่งของน้ำหอมนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเนาะที่ออสเตรเลียน้ำหอมไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ราคาถูกกว่าไทยเยอะนะครับ นี่เดวิดก็กำลังเลือกซื้อนะ อามานี่ก็มีนะครับ โปโล มีผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่มีแบบเยอะเป็นแบบ เป็นร้อยแบรนด์นะครับที่นี่ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะถูกมานะครับ ถูกถูกเลยแหละ อย่างพวกนี้ก็สิบเก้าดอลลาร์นะครับ ก็ห้าร้อยเนาะ อันนี้ก็ห้าร้อยห้าร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้าร้อยประมาณนี้นะครับ นี่เลย ฝั่งนี้ก็ถูกนะครับ นี่ถูกเลยแหละ แล้วก็ของเดวิดเบคแฮมก็มีนะครับ อันนี้ก็ขวดเล็กก็ห้าร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ นี่ของ Adidas น้ำหอม Adidas ถูกมากนะครับ ร้อยมิลเนาะก็เท่าไหร่เนี่ย แปดจุดเก้าเก้าก็สองร้อย น้ำหอมขวดละสองร้อยนะครับ นี่เลย นี่ครับ มีเยอะ
That one?
กำลังซื้อนะครับ
I've been quite thirty mils, yeah. Uh, yeah. And I get this, there's a Burberry thirty mils in the corner there as well. Thanks.
ที่นี่ก็ต้องให้พนักงานเป็นคนเปิดให้ดูนะครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ คิว วี เนาะ Queen Victoria จะไปร้านไทยนะครับ นี่ก็จะเป็น Old Beijing นะครับ เป็นร้านจีน ร้านไทยนะครับ ไทยทาวน์ค่ำๆนะครับ คนเยอะมากนะครับ ลูกค้าแถวๆนี้ เดี๋ยวไปดูร้านไทยมีลูกชิ้นขายด้วยนะครับ
Oh, that's restricted.
ใช่ meatball ลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอดนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือมาร้านไทยนะ มีถั่วฝักยาวด้วยเนี่ย
Yeah.
You want green curry?
And the big eggplant.
เอ๊ะ no you want green curry ไหม
Mm, sorry. I don't think you need to get them.
No ไม่ไม่ไม่เอา
They'd be very expensive.
มีพวกอ่าแหนมด้วย ครับ
Yeah.
ส้มตำปูอ่าน meatball
Look at the price of the meatballs here.
yeah สิบเก้าดอล
I know they come in business class from Thailand, obviously by the price.
เนี่ยครับ อ่า What is a curry paste? ที่ได้มีปาท่องโก๋แช่แข็งขายด้วยนะครับนี่ ถุงละเท่าไหร่เนี่ยสิบสี่ดอลลาร์
รับถุงไหมคะ
อ่า ถุงไม่เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราซื้อมานะ ที่เดินไปเมื่อกี้นะครับ ก็นั่นแหละหลายอย่างเลย เนี่ยครับที่ซื้อพริกมา พริกแห้งนะครับ เอ้า เม็ดร่วงแล้ว <laughs> พริกแห้งเนี่ยก็คือแบบบางทีเอาพริกป่นไปผัดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหมพริกแห้งนั่นแหละ นี่ครับ เป็นกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระชายดองฝอยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับที่แบบว่าเอาไปทำกับพวกพวกผัดฉ่าใช่ไหมแล้วก็พวกอ่าพวกพะแนงอะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะ อร่อยเลยแหละนะครับ แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะครับ ก็เป็นต้มยำนะครับ เป็นแบบปรุงรสเนาะ นี่คือแบบถ้าใส่ได้ไปแหละแล้วแบบใส่พวกผักพวกเห็ดพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบอร่อยนะครับ คือแบบเกือบไม่ต้องปรุงนะครับ อย่างมากก็คือใส่พวกน้ำปลาเพิ่มนะครับ แล้วก็มะนาวนิดหน่อยอ่าอันนี้ก็คือ สิบเก้า ดอลลาร์นะครับเมื่อกี้ แล้วก็น้ำหอมเนาะ น้ำหอมก็ Abercrombie and Fitch นะครับ ก็เป็นน้ำหอมนี่ก็คือเคยใช้แล้วนะครับ หอมมากนะครับอันนี้ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ หรือว่า สามสิบ ดอลลาร์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ Burberry นะครับ Burberry ก็อันนี้ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโฟมนะครับ โฟมสำหรับผมนั่นเองนะครับ ก็แค่นี้ครับทุกคน เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ชีวิตของเรา <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่แวะมาชมคลิปเนาะ ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำกาแฟให้เดวิดดื่มก่อนนะครับ ผมก็ดื่มกาแฟด้วย หลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวไปออกกำลังกายนะ ไปเดินในสวนนั่นแหละที่ไปเห็นบ่อยๆนะกาแฟดำนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่นมเนาะ